สุดเขตแดนสยามนะคะ มันเป็นฐานปฏิบัติการของทหารพรานเนาะ
ใช่
ที่นี่มันจะติดกับพม่าเนาะเขาเรียกว่าที่นี่เขา ดูด้วยตาเปล่าจะสวยเลย นี่นะคะทุกคน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้พบกับช่องแสงเดือนตะลุยป่าค่ะ วันนี้แสงเดือนมากับ
วาหวานพาเพลินค่ะ
ใช่ วันนี้เราไม่ได้เข้าป่านะคะพี่ๆแต่เราขึ้นเขานะ ซึ่งเป็นเขาที่สูงมากในอำเภอสวนผึ้ง นี่จะพาพี่ๆขึ้นไปดูกันว่าเป็นที่ไหนนะ แล้วมาลุ้นระหว่างทางว่าเราจะขึ้นไปถึงไหม เพราะว่าทางมันค่อนข้างที่จะ ขึ้นมาสูงมากพี่ๆ แต่เราจะพาพี่ๆขึ้นไปชมวิวกันนะคะว่าข้างบนเนี่ยมันสวยแค่ไหน พี่ๆรอติดตามพวกเราสองคนด้วยนะคะ ไปกันเลยค่ะ
ไปกันเล ย ไปที่
นี่ค่ะพี่ๆอันนี้มาถึงอาจจะยังไม่ถึงครึ่งทางด้วยนะ สู้ชีวิตมาก
ใช่
อยู่บ้านดีๆก็ดีอยู่แล้ว
ใช่
มาใช้ชีวิตที่ลำบากทำไม โอ
สูง้มากทุกคน
เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่า
ดูในกล้องมันจะไม่เห็นนะแต่
ตะวันเหมือนฝนตกเลยอะ
ชันมาก ทางมันชันมาก
เหมือนฝนตกเลยอะปะ
ใช่
ปล่อยๆ แต่เรามาแล้วเราต้องขึ้นไปถึงเนาะถ้าไม่ถึงเราไม่ขึ้น
ใช่ มาแล้วมาแล้วครึ่งทางแล้วเดี๋ยวอีกครึ่งทางเนาะ
ใช่ ไปเดี๋ยวเราจะไปกันต่อ
นี่บรรยากาศตอนเช้า
สู้ไหมคะ
สู้ค่ะ
ไปกันต่อค่ะ
ไปเลย
<laughs> ตอนนี้เพื่อนก็เดินนำหน้าไปก่อนนะคะ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะสูงมากๆ เราก็จะขับรถขึ้นไปกัน เพราะว่าเพื่อนไม่มั่นใจในตัวเรา เราก็จะขับไปค่ะ เพราะว่าบรรยากาศวิวดีมาก เรามาแล้วเราต้องไปให้ถึงนะคะ ไปกันเลยค่ะ เฮ้ยน่ากลัว ว้าว สุดยอด ว้าว ขึ้นมาถึงแล้วคือนี่ยังไม่สุดนะคะพี่ๆสวยมาก เห็นไหมบอกแล้วที่นี่มันสวยมาก ตอนนี้เพื่อนก็กำลังมาอยู่ เดินขึ้นมาอยู่ กับรถคู่ใจของเรานะคะ วิวสวยมาก <laughs> มากันสองคนค่ะ ไปกันต่อ ลมดีมาก บอกเลย บรรยากาศดีมากค่ะ มากันแบบ ทุลักทุเล เพื่อนต้องเดินอีกแล้วนะคะ นี่ค่ะขับเรามาเจอคุณป้ากับคุณลุง
เราอยู่ตรงนู้นใช่ไหมอ๋ออยู่ฝั่งนู้น อยู่ฝั่งนู้น
ซึ่ง ก็ไม่เคยเห็นหน้านะคะพี่ๆนู่นจะถึงฐานที่ฐานพรานอยู่แล้วนะคะพี่ๆนี่ฐานพรานเขาอยู่ข้างบนกันแต่เขาไม่อนุญาตให้เราถ่ายพื้นที่ของเขานะคะพี่ๆเขาไม่อนุญาตให้เรา ถ่ายที่พักของเขา เราก็ถ่ายแค่วิวก็พอนะ ไหวไหมคะ
ไหวค่ะ
ไปกันต่อค่ะ
ไปกันต่อไปเลย
ไปค่ะพี่ๆเดี๋ยวเราไปกันต่อนะคะ นี่ระหว่างทางเราก็เจอ พี่ๆเขาไม่แน่ใจว่าไปไหน ไปกันต่อค่ะเลลอพอดีบ๊ายบาย <laughs> เอ้ยตะวัน โอ้สวยมาก สวยจริงๆ โอ้ นี่ กว่าจะไปถึงจุดหมายปลายทางของเราก็ ต้องเจออุปสรรคเยอะแยะนะคะ นี่ค่ะ วิวสวยมาก เอ้ยมีน้ำ <laughs> พี่ๆดูเส้นทางของเราคือมันไม่ได้สวยงามเลยนะ มีทั้ง หลุมทั้งหินทั้งดิน
สวยมากอากาศเมื่อคืนตรงนี้ฝนตกหรือเปล่าวะ
วิวดีมากเลยค่ะโอ้สวยมาก ค่อนข้างอากาศค่อนข้างที่จะเย็นมากข้างบน เห็นเพื่อนๆบอกว่าถ้าขึ้นมาเราจะร้อนเนาะแต่ความเป็นจริงที่เราขึ้นมาตอนนี้คือไม่มีร้อนเลยค่ะ โอ้อะไรอะไม้ทิ่มมือ <laughs> สวยมาก ไหวไหมคะ
ไหวค่ะ
ไปกันต่อค่ะ
เห็นเลยค่ะที่คิกอะ
อู้สูงมาก
ไหวไหม
ไหว
ถามคนขับไหวไหม
โอ้สูงมาก โคตรสูงเลย ไหวเปล่า ไม่ไหวเดี๋ยวเราเดินขึ้นไปเองตะวัน
อาจจะเดินขึ้นไปอ่ะ
อ่ะ
เสี่ยวนะ
เสียวไปเลยไป พี่สวยมาก
มองอากาศไปดิ
นี่เราก็มาเจอวิวแบบ สวยมากเลยพี่แต่ เราต้องเดินขึ้นไปนะคะเพราะว่าตอนนี้ ตาหวานก็ขับรถขึ้นไปแล้วแต่เราไม่กล้าเสี่ยง ก็เลยขอเดินขึ้นไปดีกว่าเพราะว่าทางมันค่อนข้างที่จะสูงแล้วก็เละมาก นี่เพื่อนๆพี่ๆทุกท่าน ให้ดูวิวรอบๆของเรา นี่ ขึ้นไปค่อนข้างที่จะสูงอยู่เหมือนกันนี้เราก็กำลัง เดินขึ้นไปนะคะพี่ๆ แต่ว่าตาหวานเขา ขับรถไปก่อนแล้วเพราะว่าทางมันค่อนข้างที่จะชันมากถ้าขึ้นสองคนคือ ไม่น่าไหวนะ พี่ๆดูข้างหลังคือสวยมาก บรรยากาศดีมาก โห ตอนนี้พระอาทิตย์กำลังจะขึ้นนะพี่ๆพระอาทิตย์ขึ้นแล้วเราต้องรีบไปถึง ไปดูพระอาทิตย์ขึ้น จะตุยแล้ว เหนื่อยมาก
ถ้าขึ้นมาก็น่าจะได้นะ
โอ้ สวยมากพี่ๆ โห พระอาทิตย์กำลังขึ้น เราต้องรีบไปให้ทันพระอาทิตย์ พระอาทิตย์ขึ้นกัน เหนื่อยมาก อันนี้ฐานที่เท่าไหร่ อันนี้ฐานที่เท่าไหร่
ฐานสอง
ฐาน2ใช่ไหม เหนื่อยมาก ไหวไหมคะ
ไหวค่ะ แสงเดือนเหนื่อยแล้ว <laughs> นี่ข้างบนนะคะถึงแล้วข้างบนตรงนี้
ไหวอยู่ ตอนนี้เราก็ขึ้นมา ฐานที่2นะคะพี่ๆ นี่ ค่อนข้างที่จะสูง แล้วก็ เหนื่อยมากๆ เราจะไปต่อไหมหรือว่าจะบอกแค่นี้
มันขึ้นได้ถึงแค่ตรงนี้ไม่ใช่หรอ
แสดงว่าเขาไม่ให้ไปต่อแล้ว
ข้างในเขาไม่ให้เข้าแล้ว เขาไม่ให้เข้านาน
แต่ก่อนเคยมาเคยไปทางนี้
เขาไม่ให้เข้านานละถ่ายทราบ
สรุปเราก็อยู่แค่ ฐาน2พอเนาะ
ใช่
มารอดูพระอาทิตย์ขึ้น
กี่โมง
ข้างหลังคือสวยมากพี่ๆ คือเราต้องแบบ มาเห็นด้วยตัวเอง มาสัมผัสด้วยตัวเอง ถึงจะ แบบ รู้ว่ามันสวยจริงๆ แต่ถ้ามอง ผ่านกล้องแบบนี้มันจะไม่สวยนะ ก็คือตอนนี้ <laughs> หอบมาก
นี่ทุกคน
นักเดินทางที่แท้ทรู วันๆไม่อยู่บ้านนะคะ
วันๆเราไม่อยู่บ้านไม่เข้าป่าเราก็เที่ยวนะคะทุกคน
หาเรื่องให้ตัวเอง ใช่
อยู่ข้างหลัง
ถึงแล้ว สู้
แสงเดือนหอบเลยนะคะทุกคน ข้างบนไม่กี่ว่าวัน ไปจอดตรงนั้น
ถึงแล้วนะคะพี่ๆ
บรรยากาศดีมาก ภูเขาสวยมาก
โอ้ พี่ดู นี่ โหหมอกคือแบบ โคตรสวยอ่ะพี่ อันนี้คือ จุดที่สูงที่สุดของ สวนผึ้งก็ว่าได้นะพี่ๆดักน้ำโป่งแห้ง ให้พี่ๆดู <coughs> ถ้ามาหน้าฝนเนี่ยเราก็จะเจอ ทะเลหมอกนะพี่ๆ
แสงเดือนบรรยากาศดีไหม
แต่ ดีมาก คุ้มมาก คุ้มค่ากับการที่เราได้ขึ้นมานะ สวยมาก ดูดิ
ฝั่งนู้นยังมีหมอกนะคะฝั่งนี้ก็มีหมอกแต่ว่ามองคน
โคตรสวยอะ ปกติถ้ามาช่วงหน้าฝนจะเจอทะเลหมอกเนาะ แต่วันนี้เรามาแบบ มาหน้าฝนไม่ไหวนะคะ
นี่เราขึ้นมาจากข้างล่างนู่นเลย่
ใช นี่เราขึ้นมาจากแถวนู้นนะคะพี่
แถวหมู่บ้านนู่นเลย
พี่เห็นหมู่บ้านไหม
ไกลมาก
นู่นแถวนู้น ขึ้นมาจากข้างล่างเลยนะ
คือเราใช้เวลาในการขึ้นมา
บรรยากาศดีมาก
กี่นาทีกี่ชั่วโมง
นี่ค่ะพี่ๆบรรยากาศดีมากคุ้มค่ากับที่เราเดินขึ้นมากันนะคะเอ้ยเราไม่ได้เดินขึ้นมาเราขับรถขึ้นมาแบบทุลักทุเลแล้วก็ค่อนข้างที่จะ ลำบากนิดนึงแต่คือขึ้นมาถึงแล้วคุ้มมากได้มาเห็นอะไรแบบนี้เนาะบรรยากาศดีๆแบบนี้ไม่ได้เห็นบ่อยๆนะคะถึงเราจะอยู่
นี่ทุกคน สวยมาก
ที่ ในบน
บรรยากาศดีมาก
เขาในป่าในเขาแบบเนี้ยไม่ใช่ว่าเราจะได้เห็นง่ายๆนะเราต้องทุลักทุเลขับรถขึ้นมาข้างบน พี่ๆเห็นไหม
รักนะโป่งแห้วนะคะที่นี่เขาเขียนว่ารักนะโป่งแห้วนะคะ
สวยมาก ไปพาไปชมภาพบรรยากาศกันนะคะ
มีหมามีแมวเยอะนะคะ
คุ้มค่ากับการที่ได้ขึ้นมานะคะพี่ ก่อนนะคะพี่ๆเพราะว่ารู้สึกชอบมากขอนั่งสัก3 ชั่วโมงได้ไหม <laughs> นั่ง3 ชั่วโมงเลย ค่อยลงกลับไปนะ เพราะว่าตอนเนี้ย รู้สึกว่าแดดออกแน่เดี๋ยวเราจะรอ ด
โอ้ท้อูงฟ้าฝั่งนู้นสวยนะมันออกชมพู
รอดูพระอาทิตย์ขึ้นนะคะพี่ๆเพราะว่ารู้สึกว่ายังไงมันต้องขึ้นอยู่แล้ววันนี้เนี่ย แต่ตอนนี้เหมือนมันยังไม่ขึ้นเนาะตะวันเนาะ
ใช่
เดี๋ยวเรารอดูพระอาทิตย์ขึ้นฝั่งนู้นนะคะพี่ๆเดี๋ยวเรามาชมภาพบรรยากาศพระอาทิตย์ขึ้นไปพร้อมๆกันให้พี่ๆได้สัมผัสธรรมชาติกับที่เราได้มาในวันนี้นะคะ วันนี้เรามาทำแบบเราพาพี่ๆมาดูภาพธรรมชาติกัน พี่ๆบางคนอาจจะยังไม่เคยเห็นหรือว่าไม่เคยได้สัมผัสธรรมชาติแบบนี้นะคะวันนี้เราก็พาพี่ๆมาสัมผัสไปพร้อมๆกันเรามาก็เหมือนพาพี่ๆมาด้วยนะ แล้วจะแบบคุ้มค่ากับการที่เราทุลักทุเลขึ้นมา จะล้มแหล่ไม่ล้มแหล่นะคะพี่
รถไล่กันแล้ว
ๆขาลงเนี่ยน่ากลัวกว่าขาขึ้นนะเพราะว่าถ้าเราแบบ ประคับประคองรถเราไม่อยู่เนี่ย เราสามารถอาจจะตกไปข้างล่างก็ได้นะ เพราะมันค่อนข้างที่จะน่ากลัวอยู่ เนี่ยชีวิตคนเรามันต้องมีสีสันนะคะพี่ๆ
หอมไข่เจียวมากทุกคน
บันเทิง ใช่หอมไข่มากเหมือนพี่ๆทหารพรานเขากำลังทำกับข้าวอยู่เนาะแต่เขาไม่อนุญาตให้เราถ่ายรูปสถานที่ของเขานะคะพี่ๆเขาสงวนสิทธิ์ในการ
<laughs>
ถ่ายรูป เขาสงวนสิทธิ์พื้นที่ของเขานะเขาห้ามเลยนะคะ ถ้าเราไปถ่ายพื้นที่ของเขาเนี่ย เราอาจจะผิดกฎหมายได้นะคะพี่ ตอนนี้รู้สึกว่ามีรถขึ้นมา
น่าจะขึ้นเขาตรงนี้ใช่
ขึ้นมานี่แหละ ขึ้นมาหาเรานี่แหละ
อ๋อนักท่องเที่ยวน่าจะเป็นนักท่องเที่ยวนะคะ ใช่ไหม สวยมากเขาบอกว่าสวยมากทุกคน
บรรยากาศดีมาก อนุกูลไหม
คล้ายๆน่าจะใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่
พี่ได้ดูวิวคือ
โอ้ นั่งแป๊บเดียวก้นเปียกแล้ว
คุ้มค่ากับการที่เรามาที่นี่สุดๆ พี่ๆเห็นหมอกไหมหมอกนี่คือมันจะ นี่ หมอกมันจะลอยตลอดเวลาเลยนะ
แต่ถ้าเรามาเช้ากว่านี้เราจะเจอหมอกเยอะกว่านี้เนาะ
ใช่ที่นี่เป็นชายแดนพม่าเนาะ ที่นี่เป็นชายแดนพม่า ถ้าส่วนใหญ่ชาวบ้านเขาเนี่ยจะใช้เส้นทางนี้เดินกลับพม่าหรือไม่ก็ เดินกลับชายแดนนะบางคนเขาออกไปทำ ธุระกลับไปปลูกพืชผักสวนครัวอะไรอย่างเงี้ยเนาะเขาก็จะกลับทางนี้นะคะพี่ๆทางนี้มันสามารถกลับได้นะแต่เขาจะอยู่ในความดูแลของ พวกทหารพรานพี่ๆทหารพรานอะไรอย่างเงี้ยเนาะพี่ๆ บรรยากาศดีมากพี่ๆ คือเราไม่ได้มาเห็นอะไรแบบนี้บ่อยๆนะ มันจะมีเฉพาะจุดนะคะพี่ๆ ถ้าเราอยากเห็นวิวแบบนี้เราก็ต้องขับรถขึ้นมา ไกลพอสมควร แล้วเส้นทางก็ที่ให้พี่ๆเห็นเลยว่าเป็นยังไงบ้าง สวยมาก คุ้มค่ากับการที่เราทุลักทุเลขึ้นมานะคะพี่ๆ
คนก็ล้มโทรศัพท์กันเหรอ
ก่อนก็ลงโทรศัพท์
โทรศัพท์ไปด้วย สุดเขตแดนสยามนะคะ มันเป็นฐานปฏิบัติการของทหารพรานเนาะ
ใช่
ที่นี่มันจะติดกับพม่าเนาะเขาเรียกว่าที่นี่เขาเรียกว่าเขาสวรรค์นะคะทุกคน หรือไม่ก็โป่งแห้งนะคะ
เขาสวรรค์สวรรค์จริงๆนะพี่ๆขึ้นมาแล้วรู้สึกว่าเหมือนได้ขึ้นสวรรค์เลยนะ คือก่อนที่จะขึ้นสวรรค์เนี่ยเราก็ตกนรกมาก่อน <laughs> ระหว่างทางที่ขับรถขึ้นมาเนี่ยเหมือนตกนรกทั้งเป็นเลยนะพี่ๆเป็นห่วงรถมากกลัวว่ารถจะพัง แต่พอขึ้นมาถึงเนี่ยเหมือนได้ขึ้นสวรรค์เลยนะแบบโหบรรยากาศดีวิวดี
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นสุดเขตแดนสยามฐานปฏิบัติการของโป่งแห้งนะคะพี่ๆหมู่บ้านที่อยู่ติดตรงนี้คือเป็นหมู่บ้านโป่งแห้งของ เนิน 871 อันนี้เป็นอยู่ในความดูแลของพี่ๆทหารพรานนะคะพี่ๆเขาดูแลที่นี่ แล้วก็มันจะมีอีกฐานหนึ่งฐานที่3แต่ว่าเขาไม่อนุญาตให้เราขึ้นไปนะ เขาปิดไปแล้ว แต่ก่อนเขาเปิดอยู่คือวิวดีแล้วก็สวยมาก ถ้าได้ขึ้นไปถึงนะโคตรคุ้มเลยพี่ๆแต่อาจจะแบบว่า เหมือนก่อนหน้านี้ใครไปแบบ เหมือนกับไปถ่ายรูปสถานที่ของเขาอะ เหมือนกับไปถ่ายวิดีโอหรือว่าไปถ่ายรูปติดสถานที่พักของเขานะคะพี่เขาก็เลยไม่อนุญาตให้ขึ้นไปแล้ว เพราะว่า
เห็นว่ามีนักท่องเที่ยวชอบเอาขยะไปทิ้งนะไม่รักษาความสะอาดเขาก็เลย
ใช่ เขาไม่รักษาความสะอาดกันด้วย
ไม่ให้ขึ้นไป
เพราะว่าบางคนมาแล้วไม่ดูแลไม่ช่วยกันรักษาความสะอาดอย่างเงี้ย มันก็ทำให้คนอื่นเขาไม่ได้ขึ้นมา คนที่เขาอยากขึ้นมาแบบเนี้ยก็ไม่ได้ขึ้นมานะ แต่ก่อนเขาก็มีให้กางเต็นท์แต่เดี๋ยวนี้เหมือนจะไม่ให้ยังไม่เปิดกางเต็นท์นะคะพี่ๆบรรยากาศดีมาก
ลมพัดเย็นสบายมาก
ใช่ ลมดี ลมมาตลอดเวลา ตอนนี้พระอาทิตย์ก็ยังไม่ขึ้นนะคะพี่ๆรอมาสักพักแล้ว วันนี้จะขึ้นไหม
ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
เราจะรอ จนกว่าพระอาทิตย์จะขึ้นแล้วเราค่อยกลับกันนะถ้าพระอาทิตย์ไม่ขึ้นเราจะไม่กลับนะคะ
ไม่รู้มันขึ้นฝั่งไหนก่อน <laughs> ไม่รู้ว่ามันตกลงไปละ
ยังมันตกยังไม่เย็นเลยพระอาทิตย์จะตกมันยังไม่ขึ้นนะมันขึ้นฝั่งนู้นน่ะเรามารอดูพระอาทิตย์ขึ้นกัน ไม่รู้ว่าจะขึ้นตอนไหนนะแต่คือตอนเนี้ย บรรยากาศดีมาก โคตรดีอ่ะ
ลมพัดเย็น
ใช่
สบาย ตอนแรกเราคิดว่าเราจะมากันแค่2 คนนะคะ ดีที่ยังมีเพื่อนๆ มีนักท่องเที่ยวเนาะมา มีคนขึ้นมา ตอนแรกก็กลัวว่าจะมาไม่ถึงแล้วนะ
ใช่ทีแรกว่าจะยอมแพ้แล้วเนาะ เราจะยอมแพ้แล้วกลับไปดีกว่าแต่ไหนๆเราก็มาละ เพื่อพี่ๆ FC ได้เจอธรรมชาติเหมือนเราอยากให้พี่ๆได้สัมผัสอะไรแบบนี้ สวยมาก
เย็น
นี่ ธรรมชาติก็สวยคนก็สวยนะคะ
สวยมากๆ
<laughs> คนก็สวยสวยธรรมชาติก็ดี
สวยด้วยสดด้วยค่ะ
ใช่เออใช่เพื่อนหนูโสดนะคะ ใครสนใจก็ กดติดตามได้นะคะในวาหวานพาเพลินค่ะ
ใช่ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ
ใช่
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วย
เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ พี่ๆก็จะเห็นเราเดินทางบ่อยหน่อยนะไม่ค่อยจะอยู่บ้านกันเพราะว่า อยู่บ้านแล้วมันน่าเบื่อเราก็เลยชอบการเดินทางมากกว่า เฮ้ยพระอาทิตย์จะขึ้นแล้วฝั่งนู้น พี่ๆรอมาลุ้นกันว่าพระอาทิตย์จะขึ้นตอนไหนนะ เดี๋ยวเราก็นั่งพักกันก่อน
นั่งพักกินขนมก่อนนะคะ ขนมยี่ห้อนี้อร่อยมาก ขนมปังไส้น้ำสลัดมายองเนสนะคะ ขายดีมากแถวบ้าน รีวิวกินขนม <laughs> ภูเขาแบบสวยมาก
บ้านเราอยู่โซนไหน บ้านเราอยู่ฝั่งไหน
ไม่รู้เหมือนกัน หาบ้านตัวเองไม่เจอ
ตอนนี้เราก็รอพระอาทิตย์ขึ้นมาสักพักแล้วนะคะพี่ๆก็ยังไม่เห็นพระอาทิตย์ขึ้นนะ และเราก็จะขอตัวกลับก่อนนะคะ ขาลงก็น่าจะลำบากอยู่เหมือนกัน เพราะว่าขาขึ้นก็ ลำบากมากๆ ฝากพี่ๆนะคะ ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้เราสองคนในการทำคลิปด้วยนะคะพี่ๆเดี๋ยวเราจะขอตัวกลับกันก่อนนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย